พรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลย
ครับ
อือหือ
อย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทางมามีเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของพูและพาเวลพูและพาเวลนะ
อ่าเนี่ย
พี่พูดถูก
good good good
เออ อ่ะใครเป็นตัวไหนยังไงไหน present หน่อยเลยค่ะ
อ่ะ
ก็ของภูเป็น Mami Perfect Portrait Serum นะครับ ก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับ ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นเต่งตึง แล้วก็หน้าฉ่ำแน่นอนเนี่ย
ครับส่วนของผมนะครับเป็น Sun Blue นะครับ Sun Blue Day Cream เป็นครีมกันแดด SPF 50 ครับผม
อืม ยังไงคะการร่วมงานกับมามีเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เราฟังกับตอนเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
โอ้โห เรียกได้ว่า
สนุกนะวันแรกที่
สนุก คือมันด้วยความที่มันเป็น อะไรอะมันเป็นสิ่งใหม่
อ่า
ของพี่ด้วยไหม
ของพี่ด้วยสิ
อ่า
<laughs> พี่ก็มาดังพร้อมหนูนี่แหละ
เป็นแบบ อ๋อ <laughs> มันด้วยความใหม่เลยรู้สึกว่า เหมือนแบบเรากำลังเจอสิ่งที่มันแบบท้าทายเรื่อยๆแล้วมันเลย
ครับ
มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ตลอดการถ่ายทำ
ครับต้องบอกเลยว่าที่วันแรกที่เราไปร่วมถ่ายคือเป็นถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับวันนั้นทีมงานแล้วก็ครอบครัวมามิเนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็คอยดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็ เหมือนแบบเป็นการเจอกันครั้งแรกก็ทำงานพร้อมกันไปเลยเหมือนการเป็นการเรียนรู้ด้วยกันไปเลยครับ
อืม จนวันนี้มีกิจกรรมเป็นแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมีกิจกรรมกับแฟนๆมีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
อ่า
วันนี้ต้องบอกเลยว่าก็
ยังไง
ม่วนจอยสนุกเหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ม่วนจอยวันนี้ก็เป็น
<laughs> แต่อันนี้มันเป็นเหมือน อีเวนต์ปิดครั้งแรกของเรา
ครับ
ซึ่งปกติมันจะเป็นอีเวนต์เปิดที่แบบเคยไปมาก็
อ่า ถือว่าเป็นงาน Exclusive
ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ
spoil นิดนึงได้ไหมคะแฟนๆจะได้เตรียมตัวเห็นอะไรของเราวันนี้บ้าง
ก็วันนี้มีปกติเราไปโชว์ก็มีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงประจำแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงที่เป็นเพลงของ
อืม
Pit Babe นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไร คุยกับแฟนคลับแล้วก็ใกล้ชิดกว่างานปกติเพราะว่าเป็นงานปิดที่
ใช่ แบบ ใช่เพราะ
Exclusive มากๆแล้วก็วันนี้มี100ท่านนะครับก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดสุดๆแล้ว
อืม เรียกได้ว่าแฟนๆที่มาร่วม100คนนี้คือพิเศษสุดๆ
<laughs>
<laughs> ครับ
โหเรียกได้ว่า VIP
อ้าว VIP เลย
เนี่ย VIP
งานหน้า line up ข้างหน้าก็คือแฟนๆท่านอื่นที่อยากร่วมก็คือห้ามพลาดเลย
<laughs> ต้อง
จริงมาร่วมสนุกมาเจอกันเนี่ย จอยแน่เลยพาไปจอยเลยครับ
นะนะอ่ะ พูดถึงของเรา เมื่อกี้พูดถึงแฟนๆแล้วเนาะเพิ่งผ่าน EP สุดท้าย final กับแฟนๆมา
โอ้โห เสียน้ำตา
ค่ะ
เสียน้ำตา
ยังไงไหนเล่า
<laughs> เสียน้ำตากันไป
ยังไงรู้สึกยังไงวันนั้น
โอ้โหมันซึ้งใจมันแบบเฮืออยู่ข้างใน <laughs> ความรู้สึกมันพรั่งพรู
มัน
เออ
<laughs> ก็ดีใจครับที่ ซีรีส์จบแล้วก็มีคนมา เริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มารักแล้วก็
ครับ
support พวกเราเยอะมากมายถึงขนาดนี้
ครับ
จนเรามี งานออกมาต่างๆ ให้ได้มาเจอกับทุกคนบ่อยๆครับ
ครับ
แต่ภารกิจต่อไปของเราก็ยังมี
ยังมีต่อไปเรื่อยๆ
อ่า ใช่
คือโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์ คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง 12 คนบวก1พี่เอสวรลิศนะครับ
<laughs>
เราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะพานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วย ไปหาแฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เราก็จะมี
ใช่ อย่างล่าสุดก็มี
แฟนมีต
ใช่ fan meet ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีตที่ไทยก่อนวันที่ 2 และ 3 มีนาคมนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอเชียทัวร์แล้วก็มี
2-3 มีนาคมนี้นะครับ
plus one ที่เป็นบราซิลเข้ามาอีก
อ๋อเป็นบราซิล
ครับ ตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่เอเชียทัวร์แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วย
ใช่
<laughs> ครับ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะแบบมี
ก็คือ
fan meet ทั่วเอเชียเลยเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นดีใจ
และคือเราไปกันทั้ง 12 คนเลยนะ
12
ก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศ
จริง
เรียกได้ว่า <laughs> ไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไม่พ้น
ที่ไทย
<laughs> กรุงเทพของเรานะครับ ก็ ใครไม่มีบัตรก็ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้ยังซื้อได้อยู่นิดนึงนะครับ
<laughs> ขายตรงนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะคะเห็นแบบว่ามีซ้อมทุกวันเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร เราเป็นการรื้อ choreograph ใหม่เลยเพราะว่าเรามีเพลงทั้งหมด
ใช่เหมือน
9 เพลง แล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์อย่างเงี้ยเอามาโชว์ใน fan meeting ด้วย แล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ยเราก็มาปรับ choreograph เพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศ ครูที่เขาทำแบบ choreograph ให้ ศิลปินระดับโลกมาช่วยเรา แต่เราก็พยายามกันอยู่เพราะว่าเขาก็ขั้นเทพแล้ว
เพราะว่าก็ skill เขาค่อนข้างสูงเราก็ต้องพยายามฝึกอย่างหนักให้ ทันกับสิ่งที่เขาสอน
ใช่ วันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ยวันนี้
<laughs> ใช่
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้โหแล้ว ยาวทุกคืน ยาวทุกวัน
ครับ
เราพอจะ spoil ได้ไหมเห็นวันรอบตอน EP สุดท้ายพาเวล spoil ไปนิดนึงแล้วภู spoil หน่อยสิ
ถามทุกคนด้วยนะ
อ่า อืเอาเป็น เอาสิ่งที่เราก็กำลังจะซ้อมเลยแล้วกันก็เป็น
เอาหนูพูดเลย พี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อาจจะได้ยินแบบ เพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะอยากรอได้ยิน อาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอ
เออ
จะมีแบบการยกซีน sweet sweet มาให้ดูหรือเปล่า
อุ๊ย
<laughs> อุ้ย
อันนี้เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้
อุ้ย ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการที่เรา เรียนเต้นแล้วก็ร้อง
<laughs> ใช่ยังเหมือนกำลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับ
ใช่แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลง
เฮ้ยมันจะ แน่
ข้างนอกเป็นม่วนๆจอยๆจากข้างนอกแล้วกัน
<laughs> อ่า
แล้วก็จะมีนั่นแหละเป็น session ที่เขากำลังคุยว่าเราจะมี part ของ acting ด้วยหรือเปล่า
เออ
เป็นโชว์พิเศษเดี๋ยวไปปั่นให้วันเนี้ย
จะแพ้ตอน EP สุดท้ายฉากสุดท้ายหรือเปล่า
ว้าว
หา เราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอ
เราจะจัดล็อกเกอร์กันบนเวทีเหรอ
<laughs> ได้ไหม ถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ฉอดออกสื่อเลยนะ
<laughs>
เออ อ่ะอย่างละ
อ่ะเพราะเมื่อกี้พูดถึงพี่ฉอดแล้ว แล้วเนาะ
เออ
วาเลนไทน์ไปเลี้ยงข้าวพี่ฉอดมา
นี่คนนี้
อ่า
เออมีป่าไปเปย์แบบว่า
ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าเงินออก
อ่า
เราไปทำงานมา <laughs> เงินออกนี่
มาบ้านตี 2นะพี่ก็เห็นอยู่มันติ้งเข้ามา
<laughs> เงินออกเงินเด้งนี่เราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับนี่
<laughs> อ่า
<laughs> ก็ไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็ เลี้ยงด้วยความจริงใจ 100% นะครับพี่เอสพี่ฉอดนะครับ
เออเลี้ยงส้มตำไหมวันนั้น
อะอย่างนี้พี่เอฟพี่ฉอดได้แล้วพี่พาเวลได้บ้างหรือเปล่า
เออ
เออเอาจริงก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็แบบเนียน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 ๆอยู่แล้ว
หา นี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ย
อ่า
พี่พาเวลเติบโต by ภูเหรอ
และหรือไม่จริง
ก็ได้หมดอ่ะ <laughs> ยอมยอมช่วงนี้
<laughs>
เออแล้วคุณมีอะไรให้น้องบ้างหรือเปล่า
ยอม เอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ World Trend อะไรเนี่ยเทรนหนึ่งแล้วจะพาไปเลี้ยงแต่
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้
เออ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
ไม
เออ่มีแฟนคลับเรียกร้องเยอะนะ
แต่ผมไม่อยากให้น้องเสี่ยงไง
ว้า
ให้ผมคนเดียวดีกว่ามันอันตราย
ย
เอ้ยเราขับปลอดภัยอยู่แล้วได้
เลยเหรอ
ให้เขาเกาะแน่นๆมันก็ปลอดภัยแล้
<laughs>
<laughs> อ่า
ว
งั้นให้ผมขับแล้วกัน
โอ้โหอันเนี้ยอย่าเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะได้ได้เดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้
เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบนแฟนมีหรือเปล่า
ฮะค่ะ
เอามอไซค์ขึ้นเลยเหรอ
ช่วยค่อนเลยเหรอ <laughs> ได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่าง บอกว่าพี่สื่อผมสีแดงบอกอ่า
<laughs> อ่า
อ่ะพูดแต่ช่วงนี้ก็แบบออกอีเวนท์ทุกวัน
<laughs> ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ส่งงานเรียกได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอน
สนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกแหละ
ใช่แต่สนุกเหมือนแบบ ม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกที่แล้วก็มีแฟนคลับตามไปสนุกกับเรา
ครับเหมือนแบบว่าการที่เราได้ทำผลงานของ Pit Babe ออกไปเนี่ยในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากเราก็ happy กับสิ่งที่กำลังเข้ามาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกใน part ของศิลปินด้วยเพราะว่าถ้าพี่เอสกับพี่ฉอดเคยพูดไว้นักแสดงสมัยเนี้ยเราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำให้ทุกอย่างงั้นเดี๋ยวทำให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะ
ทำได้ทุกอย่าง เออ
อ่าเนาะอ่ะงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราแล้วก็ฝากงานของเรา
<laughs> ครับ
ก็ฝากพรีเซนเตอร์ของพวกเรานะครับ กับแบรนด์มามีนะครับ ก็ของผมเป็น Perfect Portrait Serum นะครับแล้วก็ของคุณ
อ่า Sun Blue Day Cream SPF 50 PA++++ ครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ทั้ง Hooper แล้วก็ Baby Cat
Baby Cat Baby Cat ครับ แล้วก็อยากฝากผลงาน Pit Babe The Series ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ Uncut Uncut
Uncut น้องเขาโปรโมทแล้ว
เออเออ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ย ก็สามารถมาได้นะครับ งานแฟน มีตติ้งของ Pit Babe นะครับ
Fan Meeting
วันที่ 2-3 มีนาคมนี้ที่ True Icon Hall ครับ
ครับ
ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แต่อะไรนะ
เหลือนิดหนึ่ง
นิดนึง ก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major ครับ
ครับผม
มาเจอกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ